สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ยุทธศาสตร์เพื่อไทย ถกนัดแรก กางเป้าหมายแลนสไลด์ ปัดข่าวบิ๊กเนมย้ายเข้า ที่พรรคเพื่อไทย ผู้สื่อข่าวรายงานว่า มีการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทย เป็นนัดแรก โดยมีนายชัยเกษม นิติสิริ ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์และทิศทางการเมืองพรรคเพื่อไทย เป็นประธานในการประชุม โดยมีผู้ร่วมประชุมอาทิ นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว หัวหน้าพรรค นายประเสริฐจันทรรวงทอง เลขาธิการพรรค นายภูมิธรรม เวชยชัย ที่ปรึกษาหัวหน้าพรรค นายชูศักดิ์ สิรินิล ประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมาย นายสุทินคลังแสง ประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมฝ่ายค้าน หรือวิปฝ่ายค้าน เราเชื่อว่าเขตที่เพิ่มขึ้น ก็ทำให้พรรคเพื่อไทยมีโอกาสชนะเพิ่มขึ้นด้วย แต่สิ่งที่เรากังวลคือ วิธีการเลือกตั้งที่ไม่เป็นปกติภายใต้ระบอบประชาธิปไตยที่ไม่สมบูรณ์ ที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ต่างหาก ทั้งการใช้อำนาจรัฐ ยกตัวอย่าง วันนี้ในพื้นที่จังหวัดน่าน รองนายกที่ชื่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ ได้เอาโครงการสร้างถนนสร้างสะพาน มาขายให้ประชาชนในพื้นที่ นอกจากนี้ยังมีเรื่องของอำนาจเงิน และอำนาจจัดการที่สามารถพลิกคะแนนของเราได้ตลอดเวลา เราจะส่งผู้สมัครทั้ง สี่ร้อย เขต โดยเป้าหมายเราในเชิงยุทธศาสตร์คือแลนสไลด์ และเราต้องการชนะเลือกตั้งแบบถล่มทลายทุกพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่ที่เข้มแข็งเดิม ส่วนกรณีที่หลายพรรคจะเจาะพื้นที่ภาคอีสานนั้น เราไม่กังวลเรื่องการทำงาน เพราะมีฐานเสียงในแต่ละพื้นที่ไม่น้อยกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เรามั่นใจว่าจะได้รับการตอบสนองจากพี่น้องประชาชน ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ